หมกปลาซิวหมกปลาซิว ป่นปลา ไส้กรอกเนื้อ อืมป่นปลาครับ ตัวนี้แหละที่เด็ดหมกปลาซิว มีผักแกล้ม นี่ กระถินกับสะตอ อืม สะตอครับสะตอ สะตอกับหมกปลาซิวโอ้ย ไส้กรอก มามามา กินข้าว